สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน Unit 1 Friendship Beyond Border ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ WH question หรือคำที่ใช้เป็นคำถามค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในการถามข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการทราบ หรือมีบุคคลอื่นๆถามเรา เราจะได้ตอบถูกต้องค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Who ใช้ถามเกี่ยวกับบุคคล เช่น Who is Sam? ถามว่า แซมคือใคร คำว่า what แปลว่าอะไร ใช้ถามเกี่ยวกับข้อมูลเฉพาะหรือรายละเอียดต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น What degree did Sam recently graduate with? ถามว่าแซมเพิ่งสำเร็จการศึกษาปริญญาอะไร ส่วนคำว่า where แปลว่าที่ไหน ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ค่ะ อย่างเช่น Where is Anna from? ถามว่าแอนนามาจากไหน ส่วนคำว่า when แปลว่าเมื่อไหร่ ใช้ถามเกี่ยวกับเวลาค่ะ หรือใช้ถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ของเวลาต่างๆ ก็ได้นะคะ อย่างเช่น When do you go to study? ถามว่าคุณไปเรียนต่อเมื่อไหร่ ส่วนคำว่า why แปลว่าทำไมค่ะ เราใช้ถามเกี่ยวกับเหตุผลหรือต้องการคำอธิบายต่างๆ เช่น Why does Anna enjoy painting? ถามว่าทำไมแอนนาถึงชอบวาดภาพ คำต่อไปคือคำว่า how แปลว่าอย่างไร ใช้ถามเกี่ยวกับลักษณะหรือกระบวนการก็ได้นะคะ เช่น How does Liam navigate cross-cultural friendship? ถามว่าเลียมรับมือกับมิตรภาพข้ามวัฒนธรรมได้อย่างไร ส่วนคำว่า which แปลว่าอันไหนหรือสิ่งไหน ใช้สำหรับถามเกี่ยวกับรายการหนึ่งรายการ หรือมากกว่านั้นจากชุดที่กำหนดไว้ค่ะ เช่น Which city did Liam recently visit? ถามว่าเลียมเพิ่งจะไปเยือนเมืองไหนเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ต่อไปให้นักศึกษาฝึกการเขียนประโยคคำถามนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูก่อน ตัวอย่างเช่น Who is your best friend? ใครคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ What is your goal? เป้าหมายของคุณคืออะไร Where do you live? คุณอยู่ที่ไหน When do you go to work? คุณไปทำงานเมื่อไหร่ Why do you choose to study this program? ทำไมคุณถึงเลือกเรียนในหลักสูตรนี้ How do you go to the college? คุณไปที่วิทยาลัยอย่างไร Which country do you like most? ประเทศไหนที่คุณชอบมากที่สุด ต่อจากนี้ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัด WH sentence. Write interrogative sentences with the following WH question words. Number 1, who. 2, what. 3, where. 4, when. 5, why. 6, how. 7, which. เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาจารย์มั่นใจว่านักศึกษาทำได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ เรามาดูคำตอบกันนะคะ ที่อาจารย์เฉลยคำตอบต่อไปนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ดังนั้นนักศึกษาไม่จำเป็นต้องตอบให้เหมือนอาจารย์ค่ะ Number 1, who. Who is your favorite author? ใครเป็นนักเขียนที่คุณชื่นชอบและโปรดปรานค่ะ Number 2, what. What do you like to do in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่างของคุณ 3. Where. Where are you from? คุณมาจากที่ไหนคะ Number 4. When. When do you go to work? คุณไปทำงานเมื่อไหร่ Number 5. Why. Why do you enjoy volunteering? ทำไมคุณถึงชอบเป็นอาสาสมัคร Number 6. How. How do you spend your weekends? คุณใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ของคุณอย่างไร Number 7. Which. Which country do you want to travel to? คุณต้องการไปเที่ยวประเทศไหน วันนี้เราได้เรียนรู้การใช้ WH question ในการถามข้อมูลต่างๆ หรือในการตอบคำถามโดยใช้ WH question แล้วนะคะ นักศึกษาจะได้ยินคำถามประเภทนี้เสมอในเวลาที่คุยกับชาวต่างชาติค่ะ ก็ขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนแบบฝึกหัดในการถาม เพื่อตอบกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ